โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อยู่หมู่ที่ เก้า บ้านหนองแวงพัฒนา ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง มีหมู่บ้านในเขตบริการ สี่ หมู่บ้าน ประกอบด้วย หนึ่ง บ้านกุดหมากไฟ หมู่ที่ หนึ่ง สอง บ้านโนนสว่าง หมู่ที่ สอง สาม บ้านโนนโพ หมู่ที่ สี่ สี่ บ้านหนองแวงพัฒนา หมู่ที่ เก้า โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบแปด ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบเก้า ตารางวา เป็นพื้นที่ก่อสร้างอาคารและสนามกีฬา จำนวน สามสิบ ไร่ เป็นสวนยางพารา จำนวน สิบ ไร่ เป็นสวนป่า แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน จำนวน เจ็ด ไร่ โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ มีข้าราชการครูจำนวน สิบแปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ จำนวน หนึ่ง คน บุคลากรวิทยาศาสตร์จำนวน หนึ่ง คน บุคลากรคณิตศาสตร์จำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสาม คน โดยมีนายสงวนศักดิ์ รามจันทร์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ ได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน เพื่อให้มีความชัดเจนเกิดความเชื่อมั่นว่าสามารถนำมาปฏิบัติได้จริง
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี
โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ
ความรู้มีอยู่ที่นี่
ได้มีการพัฒนาบริเวณโรงเรียนอยู่เสมอ
ที่โรงเรียนดี ประจำตำบล
เพื่อให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ
อยู่ใกล้บ้านไป
มีความร่มรื่นสวยงาม
มาสะดวกทั้งครูศิษย์พี่น้องประชาชน
สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า
ร่วมแรงร่วมใจจนบังเกิดผลเป็นมาตรฐานสากลสถานศึกษาชั้น
สะอาด ร่มรื่นสดชื่นด้วยธรรมชาติ โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ
นำ
เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมนิเทศ ประเมินเพื่อนำมาพัฒนาโรงเรียนต่อไป
ทั้งเจ็ดพันตำบลของคนไทยจะก้าวหน้าอีกไกลโดยปฏิรูปการศึกษา เป็นทศวรรษที่สองที่นำพา
โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ
รัฐบาลเดินหน้ากระทรวงศึกษาเดินตามเร่งกระตุ้นปลูกฝังจิตสำนึก
ได้จัดห้องสมุด ให้สามารถเป็นสื่อในการค้นคว้าหาความรู้
ให้ชุมชนตำบลเห็นดีเห็นงามว่าการศึกษาจะพาชุมชนก้าวล้ำนำหนุนส่งลูกหลานสู่อนาคตสดใส
ได้ใช้สื่อการเรียนรู้ ในห้องปฏิบัติการ
โรงเรียนดีประจำตำบล
มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ
ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู
ในการ เรียนการสอน
โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย
โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ
สร้างชนสร้างชาติมันคงเกรียงไกร
ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้การงานอาชีพ
สร้างชนสร้างชาติให้มันคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล
เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ ได้ส่งเสริมการเล่นกีฬาออกกำลังกาย และเป็นศูนย์กีฬาของชุมชน มีห้องน้ำที่สะอาด
โรงเรียนดี
ปลอดภัย
ประจำตำบล
ถูกสุขลักษณะ
ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู
ใช้แหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาในท้องถิ่น
โรงเรียนดีประจำตำบล
รวมทั้งสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู
มาใช้ในการเรียนรู้
ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมันคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มันคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนเราดีประจำตำบล โรงเรียนเราดีประจำตำบลครูบาอาจารย์ศิษย์ทุกคนขอปฏิญาณตนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยเริ่มต้นจากโรงเรียนเป็นหัวใจถวายในหลวงของปวงชาวไทย เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล
กระบวนการปลูกฝังนิสัย จะมีความสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ตรงต่อเวลาดี มีความกตัญญู สู้งานและอดทน
โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย
โรงเรียนชุมชนกุดหมากไฟ
สร้างชนสร้างชาติมันคงเกรียงไกร
พร้อมที่จะเป็นต้นแบบโรงเรียนดีศรีตำบลแล้วค่ะ
สร้างชนสร้างชาติให้มันคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบ
เย้
ล โรงเรียนเราดีประจำตำบล โรงเรียนเราดีประจำตำบล ครูบาอาจารย์ศิษย์ทุกคนขอปฏิญาณตนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย เริ่มต้นจากโรงเรียนเป็นหัวใจถวายในหลวงของปวงชาวไทย เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล